ทำยำไข่ดาวกินกับข้าวต้มเช้าๆกันค่ะทำง่ายมากไปทำกันเลย หอมหัวใหญ่นะคะนำเข้าไมโครเวฟสักหนึ่งนาทีนะ เวลาหั่นจะได้ไม่แสบตาค่ะ วันนี้เบลจะจี่ในกระทะสี่หลุมนะคะ จะเรียกว่าทอดก็ไม่ใช่นะ เพราะเบลไม่ได้ใส่น้ำมันลงไปค่ะ หาฝาหม้อมาปิดไว้เลย แป๊บเดียวก็ได้แล้วไปทำน้ำยำกัน น้ำยำเราก็ง่ายๆเลยค่ะ ไม่มีอะไรมาก น้ำปลาสามช้อนโต๊ะ ตามด้วยน้ำเชื่อมสองช้อนโต๊ะหรือปริมาณตามชอบ ผงนัวครึ่งช้อนชา น้ำอุ่น ห้าสิบมิลลิลิตร น้ำมะนาวเบลใช้สองลูก กระเทียมสับ พริกสดหั่น มะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่ ต้นหอมหั่นท่อน คลุกเคล้าทั้งหมดให้เข้ากันค่ะ ไปจัดจานเสิร์ฟกันเลยค่ะ ไข่ดาวของเราคือสวยมากๆเลยวันนี้ กระทะใบนี้ตั้งแต่ซื้อมาคือใช้คุ้มมากๆ เป็นกระทะใบเดียวที่เบลใช้บ่อยที่สุดในบ้านแล้วค่ะ พิกัดน้องในคอมเมนต์นะคะ กดเข้าไปดูได้เลยค่ะ